เอาตีเอาฟูเอา หมูสะเต๊ะลูก อ่ะฟูก็ชอบกินหมูสะเต๊ะ ตี นี่อยู่ทางนี้ไปมองอะไรน้องละลูก ฟูชอบหมูสะเต๊ะเนาะลูกเนาะ โอ้นี่ยายหมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย ซื้อตับมาครึ่งโลเจ็ดสิบบาทนู่นตับย่างอยู่ที่เตานน กินหมูสะเต๊ะไปก่อนลูก หมูสะเต๊ะมันย่างเสร็จไวเนาะลูกเนาะ เออกล้องยายก็ไม่นิ่งเลยว่ะ กล้องยายก็ไม่นิ่งเลยน้องก็กินอ่ะน้องกินกินลูกกินกิน กินหมูสะเต๊ะเนาะลูกเนาะ อ่ะกินหมูสะเต๊ะหมูสะเต๊ะค่ะลูกอ่ะ เอ้ยหมูสะเต๊ะลูกอ่ะ อ่ะเหลือสองไม้สุดท้ายแล้วยายยังไม่ได้กินทักไม้เลย อ่ะเดี๋ยวย่าย่างใหม่ก็ได้อ่ะอ่ะน้องกินอ่ะน้องกิน โอ้ย หมากินเขากับตับกับหมูสะเต๊ะยายกินเขากับแก้วกับสมผักพี่น้องเอ้ย อ่ะ หมดอีกแล้ว กินไวเหลือเกินป้อนไม่ทันเลยลูก อ่ะลูกอ่ะ เดี๋ยวกินข้าวกับตับนะลูกเนาะ เดี๋ยวน้องก็กินข้าวกับตับ ยายก็ไม่ได้ตั้งกล้องเลยอ่ะ อ่ะบีให้ เอาให้น้องกินบ้างลูก อย่าแย่งกันสิ